ครับประกาศครับ ปล่อยเช่าบูชาครับ หลวงพ่อแดงครับวัดเขาบันไดอิฐครับรุ่นแรกครับเนื้อ ทองแดง รมดำนะครับ ปี สองห้าศูนย์สามนะครับรุ่นแรกนะครับ นะครับ ผมประกาศ ปล่อยเช่าบูชานะครับ นะสามารถติดต่อสอบถามคอมเมนต์ผมมาได้นะครับ นะผม เปิดราคาอยู่ที่หลักแสนนะครับ สนใจ ติดต่อคอมเมนต์ ผมมาได้นะครับให้ดูชัดๆครับ ผม มีครอบครองไว้ก็ เกือบสิบปีแล้วนะครับนะ นี่ครับ ผมประกาศขายนะครับ ให้ดูทรงพิมพ์ครับให้ดูเนื้อ นะครับ ก็จะพอประมาณนี้นะครับอันนี้ผม ขออนุญาต ใส่กรอบเลื่อมพลาสติกไว้นะครับอย่างดีนะครับเพื่อที่ จะได้ สัมผัสจาก มือเรา น้อยที่สุดนะครับถ้าเลื่อมพระกรอบพระเป็นกรอบสแตนเลสกรอบเนี้ยนะครับก็จะ อาจจะมีส่วนในการสึกได้นะครับ นี่ครับ ให้ชมครับ ค่อยๆนะชัดๆนะครับ ขอบเหรียญยังไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ผมถ่าย คลิปถ่ายภาพนิ่งไว้ข้อมูลนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับเก็บไว้นะครับ ก็ตำหนิอะไรต่างๆเป๊ะหมดทุกอย่างนะครับ นี่ผมก็ เช่าบูชามาจาก จังหวัด ถิ่นของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลยโดยตรงเลยนะครับ พระครู ยานวิราช แดงนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตำหนิเข้าทุกจุดครับ สองห้าศูนย์สามครับ รุ่นแรกนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่หลักแสนนะครับ สนใจติดต่อผมมาได้นะครับ นะครับ ผม ปล่อยบูชานะครับปล่อยบูชา นะครับ ห่วงของเหรียญนะครับ ก็ ต้องแกะนะครับต้องแกะชมนะครับเพื่อ ตำหนิแต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับนะก็ ดูตำหนิดูอะไรเข้าจุดยังไงอะไรยังไงเป็นเนื้อ ประมาณไหนนะครับก็เป๊ะแล้วนะครับนะไม่ต้องถึงขนาดต้องนี้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ถ่ายรูปภาพไว้เก็บข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับทุกรายละเอียดนะครับทุกตำหนินะครับ อ่า อันนี้เลขเจ็ดจะเป็นแบบนี้นะครับยันนะครับตัวขอมนะครับ ก็จะจะไม่ทิ่มกับขอบเส้นนะครับ ข้างนอกนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ อ่า แต่เป็นรุ่นแรกนะครับ อืม โอเคครับผม ครับ ก็สนใจก็สามารถติดต่อคอมเมนต์ผมมาได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ